เป็นพยา
เป็นภรรยาอ๋อครับ
ปลาบปลื้มใจค่ะ
ครับก็มาเยี่ยมเยียนครับคณะตำรวจแล้วก็คณะกตตรของสน.ท่าข้ามนะครับท่านผู้กำกับรองผู้การแล้วก็ผมผู้บังคับการก็มา
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มีอะไรที่นั่นก็ บอกกับทางตำรวจได้นะครับเราก็มาช่วยกันดูแลกันตามที่เรามีกำลังความสามารถนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
พี่น้องชุมชนการเคหะหนึ่ง ผมพลตำรวจตรีพงศ์อานันต์ คล้ายคลึงนะครับผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9ก็ ถือว่าก็เป็นประชาชนคนหนึ่งสิ่งที่ผมและท่านรองผู้บังคับการและก็สถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม ต้องการมาพบกับพวกท่าน ได้มาเยี่ยมเยียนได้มาดูความเป็นอยู่ นี่คือการลงภาคสนามของตำรวจ เพื่อมาบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน ถ้าผมนั่งอยู่ในห้องผมก็จะเห็นแต่บรรยากาศของห้องเห็นแต่ การรายงานจากบุคคลอื่น แต่เมื่อเราได้ลงมาเราก็จะได้พบเห็น ปัญหาหรือสภาพความเป็นอยู่ของประชาชน สิ่งหนึ่งของตำรวจ ก็คือมีหน้าที่ในการที่จะดูแลทุกสุข ของประชาชน การพูดและไม่กระทำมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับผม พูดไม่ค่อยเก่งแต่ต้องการที่จะ มาดูแลตามกำลังความสามารถที่ผมมีที่ได้รับมอบหมายจาก ผู้บังคับบัญชาให้มาดูแล10 สถานีนะครับ สถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามคือส่วนหนึ่งใน10ของสถานีที่ผมรับผิดชอบดังนั้นผมก็ต้องมีภาระหน้าที่ที่จะต้องดูแล ความเป็นอยู่ดูแลทุกสุขของประชาชน
ขอขอบคุณตำรวจมากค่ะที่ตำรวจไม่ทิ้งประชาชนนะคะ